ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง ZN AUTO STRIKE วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในวงการการบินและการทหารทั่วโลก เครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า F-47 ซึ่งหลายคนอาจสงสัยว่าเครื่องบินรุ่นนี้แตกต่างจากเครื่องบินขับไล่รุ่นก่อนหน้าอย่างไรบ้าง ทำไมมันถึงได้รับการจับตามองว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของเทคโนโลยีการบิน และที่สำคัญประเทศไทยในปี 2025 จะมีบทบาทอย่างไรในการนำเครื่องบินรบ F-47 มาใช้งานทั้งในด้านสมรรถนะการปฏิบัติภารกิจและเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ว่าคุ้มค่าหรือไม่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกในทุกมุมมอง ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันว่า F-47 คืออะไรเครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยกว่ารุ่นที่เราคุ้นเคย เช่น F-22 หรือ F-35 จุดเด่นของมันอยู่ที่การออกแบบโครงสร้างที่ทำให้ตรวจจับได้ยากมากบนเรดาร์ ศักยภาพในการบินที่รวดเร็วและระบบอาวุธที่ชาญฉลาดมากขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นก้าวใหม่ในการปฏิบัติการรบทางอากาศ โดยเครื่องบิน F-47 ถูกพัฒนามาเพื่อให้ตอบโจทย์ยุทธวิธีทั้งในเชิงรุกและเชิงรับ และสามารถรองรับสถานการณ์รบสมัยใหม่ที่ซับซ้อน เมื่อพูดถึงสมรรถนะของ F-47 สิ่งที่โดดเด่นอย่างแรกคือความเร็ว เครื่องบินรุ่นนี้สามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้หลายระดับ พร้อมทั้งยังคงเสถียรภาพในการบินสูงมาก ไม่ว่าจะบินในระดับความสูงมากๆ หรือบินต่ำเพื่อลอบโจมตีก็ยังคงทำงานได้ดีจุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือระบบขับเคลื่อนที่ทันสมัย ใช้เครื่องยนต์เจเนอเรชันใหม่ที่ให้แรงขับสูงแต่ประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเครื่องบินรุ่นก่อนๆทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ยาวนานขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ระบบอาวุธของ F-47 ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้าม เพราะมันสามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภท ตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศขีปนาวุธอากาศสู่พื้นไปจนถึงระเบิดนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง และที่พิเศษคือมันถูกออกแบบให้ซ่อนอาวุธภายในลำตัวเพื่อลดการสะท้อนของเรดาร์ สิ่งนี้ทำให้ F-47 เป็นเครื่องบินล่องหนที่แท้จริง สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้โดยไม่ถูกตรวจจับง่ายๆ ในปี 2025 ประเทศไทยเองก็มีการจับตามอง F-47 อย่างมาก เนื่องจากกองทัพอากาศไทยต้องการเพิ่มศักยภาพในการป้องกันประเทศและสร้างสมดุลกำลังในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การมีเครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่เช่น F-47 จะช่วยให้ไทยสามารถป้องปรามภัยคุกคามได้ดีกว่าเดิม รวมถึงทำให้ไทยมีศักยภาพในการร่วมปฏิบัติการกับนานาประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การประเมินสมรรถนะของ F-47 เมื่อใช้ในสภาพแวดล้อมของประเทศไทยนั้น ถือว่ามีความเหมาะสมสูงด้วยภูมิประเทศของไทยที่มีทั้งพื้นที่ภูเขา พื้นที่ราบและชายฝั่งการมีเครื่องบินขับไล่ที่สามารถบินได้ทั้งความเร็วสูงและมีความคล่องตัวสูงเป็นสิ่งจำเป็น ยกตัวอย่างเช่น หากต้องทำการลาดตระเวนชายแดน หรือคุ้มกันน่านฟ้าการมีเครื่องบิน F-47 ที่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นภัยคุกคามได้รวดเร็วถือว่าเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญ อีกจุดหนึ่งที่ทำให้ F-47 ถูกพูดถึงคือระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ที่ล้ำสมัย เครื่องบินรุ่นนี้มาพร้อมกับระบบเรดาร์ AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลและมีความแม่นยำสูง สามารถทำงานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการก่อกวนสัญญาณ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ยังช่วยป้องกันเครื่องบินจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธนำวิถี ซึ่งเหมาะกับยุคสงครามสมัยใหม่ที่ไม่ได้มีแค่การต่อสู้แบบเครื่องบินต่อเครื่องบิน แต่ยังมีภัยคุกคามจากระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดินด้วย เมื่อพูดถึงราคาหลายคนคงอยากรู้ว่า F-47 มีราคาเท่าไรจากข้อมูลที่ประเมินในปี 2025 ราคาของ F-47 จะอยู่ในช่วงประมาณ 110-130 ล้านดอลลาร์ต่อ 1 ลำ ซึ่งหากเปรียบเทียบกับ F-35 ที่เคยมีราคาประมาณ 80-100 ล้านดอลลาร์ ก็ถือว่า F-47 มีราคาสูงกว่าเล็กน้อย แต่สิ่งที่ได้มาคือเทคโนโลยีที่ก้าวหน้ากว่า ความสามารถในการล่องหนที่พัฒนาใหม่ และสมรรถนะในการรบที่เหนือกว่า ดังนั้นหากมองในมุมของความคุ้มค่า ถือว่าเป็นการลงทุนที่สมเหตุสมผล โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับประเทศที่ต้องการสร้างศักยภาพทางการทหารให้ก้าวทันยุคสมัย ในบริบทของประเทศไทยหากไทยสามารถจัดหาเครื่องบิน F-47 ได้จริงก็นับว่าเป็นการยกระดับกองทัพอากาศครั้งใหญ่ เพราะนอกจากจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการป้องกันประเทศแล้ว ยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของไทยในเวทีโลกอีกด้วย การมีเทคโนโลยีทางการทหารที่ทันสมัยจะทำให้ไทยเป็นประเทศที่มีบทบาทมากขึ้นในภูมิภาค ไม่เพียงแต่ในด้านการทหารแต่ยังรวมไปถึงการทูตและความมั่นคงในระดับนานาชาติ อีกสิ่งที่น่าพูดถึงคือการบำรุงรักษาและค่าใช้จ่ายระยะยาว แม้ว่า F-47 จะมีราคาสูงแต่ผู้พัฒนาก็พยายามออกแบบให้มีต้นทุนการดูแลรักษาที่ต่ำกว่าเครื่องบินรุ่นก่อนหน้า การใช้วัสดุใหม่ที่ทนทานและระบบตรวจสอบสภาพอากาศยานอัตโนมัติทำให้การซ่อมบำรุงสะดวกขึ้นและลดระยะเวลาในการนำเครื่องบินเข้าสู่การซ่อมบำรุงทำให้กองทัพสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องมากกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีเรื่องขององค์การฝึกนักบิน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญหากไทยนำ F-47 มาใช้งานจริงนักบินไทยจะต้องเข้ารับการฝึกในระบบใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย เช่นระบบจำลองการบินแบบเสมือนจริง หรือ VR Flight Simulator ที่ช่วยให้นักบินสามารถเรียนรู้การควบคุมและการปฏิบัติภารกิจได้ โดยไม่จำเป็นต้องขึ้นบินจริงตลอดเวลา ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงและประหยัดงบประมาณในช่วงการฝึก โดยสรุป F-47 ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่มีศักยภาพสูงมาก และเหมาะสมกับการใช้งานในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยสมรรถนะที่โดดเด่นระบบอาวุธที่ครบครัน และเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำทำให้มันเป็นเครื่องบินที่น่าจับตามองที่สุดในปี 2025 ถึงแม้ราคาจะสูงแต่หากมองในแง่ของความคุ้มค่าและประโยชน์ที่ได้รับ ถือว่าคุ้มค่าต่อการลงทุนและอาจเป็นกุญแจสำคัญในการยกระดับศักยภาพของกองทัพไทยในอนาคต หากเพื่อนๆชื่นชอบการรีวิวเทคโนโลยีการบินและการทหารแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง ZN AUTO STRIKE เพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆ และการรีวิวในอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ